ยินดีต้อนรับคณะกรรมการในการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษาของนายทินกร โคตรโยธา ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายทินกร โคตรโยธา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ ภูมิลำเนาอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ที่อยู่ปัจจุบัน ตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ จากสถาบันราชภัฏนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ พ.ศ. 2542 บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนบ้านส้มป่อย สำนักงานประถมศึกษาอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู พ.ศ. 2547 อาจารย์1ระดับ 5 โรงเรียนบ้านกุดพึ่ง สำนักงานประถมศึกษาอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู พ.ศ. 2548 ครูคศ1โรงเรียนบ้านซับสะเดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 พ.ศ. 2550 ครูคศ1โรงเรียนบ้านวิจิตรพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 2 พ.ศ. 2552 ครูคศ1โรงเรียนบ้านหนองแวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 พ.ศ. 2553 ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองแวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 พ.ศ. 2557 ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านดงธาตุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 พ.ศ. 2558 ผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านวังโพนคึมน้ำเกลี้ยง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 1 พ.ศ. 2559 ผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านนาไฮ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4ด้านที่ 1 วินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักษาการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและนับถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเมื่อได้รับมอบหมาย มีการวางแผนในการทำงาน ตลอดจนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ และยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม เพื่อให้การทำงานประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา เคารพยอมรับนับถือและให้เกียรติครูที่อาวุโสด้วยการยกมือไหว้และกล่าวสวัสดีทุกครั้งที่พบ ประพฤติตนปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครูและนักเรียน เผยแพร่มารยาทที่ดีขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม โดยยึดมั่นความเป็นผู้มีวินัยในการครองตน ครองคน ครองงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การลงเวลามาปฏิบัติราชการตรงต่อเวลาไม่เคยมาสายเกินเวลาที่กำหนด เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน เช่น ค่ายอบรมทางวิชาการ กิจกรรมแข่งขันกีฬา กิจกรรมทัศนศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ในช่วงปิดภาคเรียน ตรวจความเรียบร้อยของโรงเรียนเป็นประจำ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่ การรักษาประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนดังนี้ ข้าพเจ้าประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง ไม่กระทำหรือยอมให้ผู้อื่นมากระทำ การหาประโยชน์อันอาจทำให้เสื่อมเสียในตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนเช่น ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และรักษาผลประโยชน์ของทางราชการให้เกิดผลดี หรือความก้าวหน้าแก่ทางราชการ ด้วยความตั้งใจ มุ่งมั่น อุตสาหะ เอาใจใส่ รักษาความลับ และรักษาประโยชน์ของทางราชการ เช่น ได้ปฏิบัติหน้าที่คัดเลือกวัสดุภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์แก่ทางราชการด้วยความถูกต้อง ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่งวิชาชีพบริหาร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน และภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อทางราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาความสามัคคีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชนดังนี้ ข้าพเจ้ารักษาความสามัคคีในหมู่คณะเสมอ เข้าร่วมและให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของทางโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติกับทางโรงเรียน และทางอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดราชการ ร่วมบริจาคทรัพย์สร้างหอพระพุทธรูป ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนครูที่ได้รับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์ และย้ายสถานศึกษา ร่วมกิจกรรมกีฬากลุ่มเครือข่าย กีฬาผู้บริหาร ร่วมกิจกรรมสังสรรค์ปีใหม่กับเพื่อนครู รวมทั้งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนครูอย่างเสมอภาคกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีจิตอาสาแก่ชุมชนอยู่เสมอ ร่วมสนับสนุนกำลังใจ กำลังกาย และกำลังทรัพย์ เอื้อประโยชน์ต่อชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมงานกีฬาสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรม 5 สอในชุมชน กิจกรรมการต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ สิ่งที่ภูมิใจในการเป็นผู้บริหาร ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และพัฒนาตนให้มีคุณธรรม มีสุขภาพดีทั้งกายและจิตใจ รวมทั้งเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการบริหารงาน พึงอุทิศตนเพื่อหน้าที่ มีความเสียสละและความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ไม่ทำให้วิชาชีพเสื่อมเสีย ไม่ทำธุรกิจที่อาศัยอำนาจหน้าที่ของตนเองข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการได้แก่ ซื่อสัตย์ต่อนักเรียนและผู้ปกครองในการรักษาความลับและผลประโยชน์ในทางที่ถูกต้อง ต่อครูและบุคลากรในองค์กรได้แก่ มีความยุติธรรม มีใจเป็นกลางบริหารคนด้วยระบบคุณธรรม สามัคคี ปฏิบัติต่อครูและบุคลากรทุกคนด้วยหลักการและเหตุผลเสมอ ต่อองค์กรได้แก่ การให้ความสำคัญและมีความจงรักภักดีต่อโรงเรียน ดูแลรักษาและใช้ทรัพยากรส่วนรวมของโรงเรียนอย่างประหยัดคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ายึดหลักการบริหารแบบมืออาชีพ โดยใช้หลักการภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง และยึดหลักการบริหารจัดการที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ ขับเคลื่อนการบริหารงบประมาณที่มุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นต่อการทำงาน มีการวางแผน และปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ เพื่อให้การทำงานประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้าได้บริหารกระบวนการที่ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ของกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาได้ร่วมกันปฏิบัติ เพื่อเป็นการพัฒนากระบวนการทำงานให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่โรงเรียนตั้งไว้ประกอบด้วย การบริหารวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารทั่วไป การมีภาวะผู้นำ การเปลี่ยนแปลง ได้นำการบริหารแบบมีส่วนร่วม และที่สำคัญการนำหลักการบริหารสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการแบบองค์รวมของการบริหารดำเนินงาน และกิจกรรมต่างๆ ตามภารกิจ 4 ด้านของโรงเรียนบ้านนาไฮได้แก่ 1 ด้านการบริหารวิชาการได้ดำเนินการคือ การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ประกอบด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไข เข้าไปหน่วยการเรียนรู้ทุกชั้นเรียน และทุกกลุ่มสาระ กำหนดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวปฏิรูปการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการผลิตสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และเนื้อหา ตลอดจนพัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น การแนะแนวการศึกษาต่อให้ผู้เรียนรู้จักตนเอง รู้ความสามารถของตน เพื่อปลูกฝังค่านิยมให้ผู้เรียนมีความพอประมาณ รู้จักประมาณตน มีเหตุผลปฏิบัติสิ่งต่างๆ บนพื้นฐานของความมีสติปัญญา ยึดทางสายกลางในการปฏิบัติ มีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถวิเคราะห์ปฏิบัติด้วยความรอบคอบ มีคุณธรรมจริยธรรม ความรับผิดชอบ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน ด้านที่ 2 การบริหารงบประมาณดำเนินการ คือ กำหนดยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยมุ่งผู้เรียนเป็นหลัก บริหารจัดการงบประมาณโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ยึดหลักธรรมาภิบาลที่เน้นความถูกต้องของระเบียบกฎหมาย ความเป็นธรรม ในการจัดสรรงบประมาณ มีความรับผิดชอบในการบริหารจัดการ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่าและรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้สมบูรณ์ยั่งยืน มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ มีข้อมูลพร้อมต่อการรายงานผลการใช้งบประมาณของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชน ตลอดจนการประสานงานเครือข่ายหรือองค์กรอื่นๆ ในการให้การสนับสนุนด้านงบประมาณตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคลได้ดำเนินการคือ ส่งเสริมให้ครูในสถานศึกษาปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม มีระเบียบวินัย พฤติกรรมการแต่งกาย บุคลิกภาพของความเป็นครู มีความพอประมาณในการดำเนินชีวิต ไม่โลภไม่ฟุ้งเฟ้อ รวมถึงการหมั่นแสวงหาความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดำรงอยู่อย่างเข้มแข็ง ด้านที่ 4 การบริหารทั่วไปดำเนินการคือ ส่งเสริมการบริหารและจัดการศึกษาของสถานศึกษาตามหลักการบริหารงานที่เน้นความคุ้มค่าและผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก จัดหาอาคารสถานที่และปัจจัยด้านการเรียนรู้ที่เอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมกับสภาพสังคม พัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่และสภาพภูมิทัศน์ของสถานศึกษาให้สะอาดร่มรื่นอยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย เหมาะสมพร้อมที่จะใช้ประโยชน์เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและเอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมคุณธรรม ภายในโรงเรียน เน้นความเป็นประชาธิปไตยในการปฏิบัติกิจกรรม มีการจัดทำโครงการและกิจกรรมดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาค้นคว้าและเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ดังนี้ 1. ข้าพเจ้าเข้าร่วมรับการอบรมโครงการผลิตสื่อการจัดทำสื่อ และนำมาขยายผลให้ครูรับทราบ และเตรียมความพร้อมในการผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ 2. ข้าพเจ้าเข้าร่วมรับการอบรมการใช้งานโปรแกรม ICT ซึ่งเป็นโปรแกรมควบคุมการใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต แล้วนำมาขยายผลให้ครู และบุคลากรทางการศึกษานำไปประยุกต์ใช้งาน 3. ในปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ข้าพเจ้าได้ออกแบบโครงการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อลดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษานำมาใช้ประโยชน์ในสถานศึกษาได้แก่ การจัดผลิตเครื่องเสมือน Visualizer เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านนาไฮ อีกทั้งได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการสร้างนวัตกรรมในครั้งนี้อีกด้วย ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดผลงานที่เกิดกับผู้เรียน ครู โรงเรียน และชุมชน มีผลรายงานปรากฏดังนี้ ด้านผู้เรียน เกียรติบัตร รางวัล และสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนมีดังนี้ รางวัลที่ได้รับจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ด้านครู เกียรติบัตร รางวัลและสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับครูมีดังนี้ 1. ครูผู้สอนนักเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 นายวันเฉลิมศรีแก้ว ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นายวันเฉลิมศรีแก้ว ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นางสาวธนิชาบัวพงศ์ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 2. กรรมการตัดสินกิจกรรมนักเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 นายวันเฉลิมศรีแก้ว กรรมการตัดสินกิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เกียรติบัตรอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำข้อมูลรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESA รางวัลเชิดชูเกียรติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ประเภทนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เกียรติบัตรคณะวิทยากรประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการวัดการประเมินผลคุณภาพผู้เรียน ผ่านระบบบริหารการจัดการผลการเรียนสคูลมิตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 นางสาวบุษยมาศทุมหนู เกียรติบัตรผ่านการประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการ การฟื้นฟูการเรียนรู้ที่ถดถอย ด้านการอ่านออกเขียนได้ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เกียรติบัตรการเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมการขับเคลื่อน การพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เกียรติบัตรผ่านการอบรมการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 นางสาวธนิชาบัวพงศ์เกียรติบัตรเข้าร่วมกิจกรรมวิชาการเนื่องในวันครูครั้งที่ 66 พ.ศ. 2565 จากคุรุสภา เกียรติบัตรการพัฒนาบุคลากรแกนนำระดับสถานศึกษา ด้านการวัดและประเมินผล โปรแกรมระบบบริหารจัดการผลการเรียนสคูลมิตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เกียรติบัตรเข้ารับการอบรมการใช้งานระบบมาตรฐานด้านความปลอดภัย MOE Safety Platform จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกียรติบัตรผ่านการอบรมการพัฒนาและยกระดับความสามารถด้านภาษาอังกฤษ CEFR จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 นางสาวสิริวรรณ กุลจันทะ เกียรติบัตรเข้าร่วมโครงการส่งเสริมสถานศึกษาและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการประกันคุณภาพภายนอก ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกียรติบัตรเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการเนื่องในวันครู ครั้งที่ 16 พ.ศ. 2565 พลังครูยุคใหม่สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากล เกียรติบัตรผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการในการประชุมออนไลน์ของครุสภา ประจำปี 2564 หลักสูตร Homeroom On-Site and Online สถานศึกษาเกียรติบัตรรางวัลและสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษามีดังนี้ 1. โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2563 ผ่านการประเมินและรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. เกียรติบัตรการประกวดสื่อประชาสัมพันธ์ดิจิทัลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 3. เกียรติบัตรการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ESA ระดับชุมชน โรงเรียนมุ่งให้เกิดความร่วมมือประสานงานเพื่อผลการเรียนการสอน และส่งเสริมการแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตในชุมชนเป็นหลักดังนี้ 1. มุ่งในการติดต่อประสานงานระหว่างบ้านกับโรงเรียน เพื่อร่วมมือการส่งเสริมการศึกษาของบุตรหลานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น 2. มุ่งให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน โดยแสดงความต้องการความคิดเห็น เพื่อเกิดความเข้าใจอันดี 3. มุ่งขับทำโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เช่น การบริการแก่ชุมชนในด้านการศึกษา การกีฬา และอื่นๆ 4. มุ่งส่งเสริมการดำรงชีวิตความเป็นอยู่แบบสังคมประชาธิปไตย นอกจากให้ชุมชนมีส่วนร่วมแล้ว โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข่าวสาร การจัดชุมชนสร้างสรรค์ การส่งเสริมงานประเพณีของท้องถิ่น ด้วยการคิดร่วมกัน จัดให้มีผู้นำในกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมความร่วมมือในการแก้ปัญหา 5. มุ่งให้ชุมชนส่งเสริมและสนับสนุนในกิจการของโรงเรียน เช่น การศึกษาของบุตรหลาน การแสดงออกของนักเรียนในด้านต่างๆ อันเป็นการเสริมแรงทางโรงเรียนให้ตรงกัน 6. ส่งเสริมการศึกษาของนักเรียนให้รู้จักแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งใกล้ตัวนักเรียน และมีประสบการณ์ตรงอันเป็นประสบการณ์ที่มีค่าต่อการเรียนการสอน และอาจได้รับบริการจากชุมชนในด้านวิทยากร และทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย 7. เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนได้ใช้บริการของโรงเรียน อันจะเป็นประโยชน์ในการรับรู้ ความเข้าใจ ฝึกอาชีพและการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อโรงเรียน โดยใช้โรงเรียนให้มีคุณประโยชน์คุ้มค่า ด้านการใช้อาคารสถานที่ เห็นวิธีการดำเนินงานของโรงเรียนและอื่นๆ 8. เพื่อสร้างพลังสามัคคีการอยู่ร่วมกันในชุมชน ตลอดจนยกระดับความเป็นอยู่ในชุมชนให้สูงขึ้น เช่น การรักษาสุขภาพอนามัย การป้องกันโรค การอบรมเลี้ยงดูบุตร และอื่นๆ จากการรายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้บริหารโรงเรียนบ้านนาไฮดังกล่าว ทำให้ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในคำว่า ผู้บริหารสถานศึกษาแบบมืออาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก ผลการทดสอบโอเน็ต ผลการพัฒนาความสามารถของผู้เรียน ผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนกลุ่มเสี่ยง ผลที่เกิดกับครู ผลที่เกิดกับโรงเรียนบ้านนาไฮ ผลที่เกิดกับชุมชนท้องถิ่น ได้ตามมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้ทุกประการ และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ในการขอมีหรือขอเลื่อน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา